เรียงห้าสิบเจ็ดรุชิเออยู่ยยไหนวะไม่ใช่ลุชิพูดผิดแป้งอำนาจเข้มขืนไม่ใช่ขอบคุณที่รอที่รอต้องกับฉันต้องไปดูตัวเลขไอ,อยไอยากให้ผมทำอะไรไอยากให้นายไปช่วย พอลและแซมส่งตรงจากมีของส่งตรงจากแคนาดาถ้าเจอคนทางตอนเหนือของลงนาเอ้ยมแมลงอ๋อพอลลี่เป็นคนดูแลรถบรรทุกอยู่กลางเข้าเมืองมาฉันอยากให้ไปนายเอ้ยฉันอยากให้นายไปกับเขาอ๋อคดามดี

มนจโซ่ใช so ่น bon ี uh ่ครักับจะได้ไม่มีระเบิด

ฮ er. ะผมต้องไปเจอเจ้าโอเคผม <Okay. S 2> ขับรถคนเดียวไม่น่าไม่น่าจะคุ่ยไฉมึมงมกดสกิปแล้วกันยวเจอกันครับผม มาเลยทอม <c oughs> อะไรขี้บ่นจังแฟงพอลลี่พอลลี่เลยพูดถึงเฮ้ยระว่งหน่อยตัวนายเปยกอย่นะ <c oughs> ไอรู้ทางใช่ไหมเฮ้ <c oughs> <c oughs> victorious น่าก็ซาลาไว้สินะเล่นลูกของลุยจิเลยเหรอวะไอแม่งเจ๋งว่ะอืมเฮ้ยอย่าพูดอย่าง,ง,น,ง,าาน,งน,นั้นเขาขอโทษทีทั้งแค่พูดเล่น เป็นคนดีนายตั้งตัวได้เมื่อไรเออนี่แหละแม่ของลูกเลยคนฉันก็กลับไปนอนที่โทฟ้า n ่ w <laughs> <c oughs> เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอช่วยงานหลังบ้านแต่เด็กเธอน่าจะเคยได้ยินอะไรมาบ้างเกี่ยวก,ยกับธุรกิจของเรามากกว่าพวกเราผิรู้รูอยึ่พอที่จะไม่ตั้งคำถามเธอคงไม่โกหกนายหรอกดาิ เจ้าเอ้แซมต้องมาอ cool. <Ma> ยู่ตรงนี้แล้วสิวะมันได้กลิ่นตะแมงมงเฮ้ะมองโลกในแง่ดีบ้างอาจจะแค่หลบฝนก็ได้หรือไม่ก็ซดเรล้วเว่ยมันจะได้ตื่นไหมคงไม่มาหรอกแต่ได้ ไปตามหากันภาแม่งเป็นแค่เรื่องไร้สาระคุก็จะฮืมมันให้เอ้ยเอานี่ไปเดี๋นายพูดถูกฉันจะไปรับพวกเราไปดูว่าแซมปิงไงบ้าง โอเคไปแค่ปืนพกก็พอเฮ้ยอะไรคืนนี่มคุคนลอยอยู่ที่นี่ฮ <c oughs> ะกะสต็อปแล้วอ่านเลยเนอะไม่เกิดละเดี <c oughs> ย๋ยวไปตายเอาดาบหน้า I would pay to keep this place check. Uh, from, uh... this don't feel right. Hey, this is... oh, เอ้าหมาตายใครเป็นคนแกใครเป็นคนยิงแกววันเนีย ب, เออ้ยเงียบเกินมาบ้านานี้สุดปิด เฮ้ยไ่รถยู่นี้เดี๋ยวไปดูรอบๆก่อนรอบๆก็เปลีมียายอยู่นี่อ่านได้บวกกันแน่นอนตุกซองก่อนเลยเอ้เพืพ่อนเมาตาครับเฮ้ยวงยางปืนลง มึงสิวางก่อนไปม,มีเวลาต่อรองใช่คงต้องเก็บมาแล้วล่ะ <laughs> นั่นก็เก็บเลยเฮ้ยกูถูกยิงช่วยกูด้วยนี่ไงถูกยิงเหรอขมฝันนะนี่เช็ดเม่งไปซะ หมดไรแผนที่นี่วะคนฟางกันยังไงกันไอ้นี่ถูกยิง <c oughs> ไปทอมสันแค่แค่พึ่พกก็เสียได้ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวไปเอายาก่อนนี่มันเอกสารนะโทรจากมาเลขโทรจากแคนาดาจะรับครับครับครับ โอเคใช่นี่มันจัดฉากอ้าวเขาถือทอมสันอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยมาโอ้เฮ้ยฉันเองโอลี่ทำไมนานจังตาหาแซมไม,ม,ม่อยู่เจอตัวเขาหรือยังยังไม่เจอแต่อันเนี้ย โอ้แคนรดาเนี่ยหมดแม่ง<ร>ได้ไม่กลุ้มเสียลลออเลยนีตตยตตย่ต้องมาตายตาโอยตาตำรวจนี่หว่ะทำไมตำรวจเกี่ยวกับเออทำไมตำรวจเกี่ยวกับงานเนี่ยใครจะไปรู้วะมันไม่แสดงตาแม่งใส่กูเ,เ,ลเลย อาจจะเป็นตำรวจของมอลลี่ที่เลี้ยงเอาไว้แม่งเลยแม่งจะเล่นงานเราวะเฮ้ยทอมหรือม,มันไปซะตามหาแซมแล,ล้วรีบออกจากที่นี่ดีกว่าอเอาค่

ไม่ตายเหรอเฮ้ยโรชวันนี้ยังไม่เอาอะเขาเรียกว่าอะไรนะลักษณะไม่ใช่แซมปะเขายังชั่ว มีู้หมายันชมากกวโอเคมาต่ออะไรอยู่เลยมั้งตงจากฝั่งนู้น แล้วอ่ามสัน

¡Hola! Bị một lượt Oh You boys stay here and watch our backs. I plug anyone who gets within a hundred yards. Like okay, no. I a lot of blood Can you walk? don't like me so. Okay okay, okay you on. I'll go get the truck Okay okay Hey hey You going to make it Sam? Tommy stay here with him you in flash. Okay. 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 okay.

Where's the goddamn truck? the We got cops. is it you know, eh? oh christ tony and donnie too yeah what a fucking massacre how's Sam? he ain't any worse oh sam sam bring your bag Stop. Uh, okay. Wait, you hey, want to mark it out? Oh, ho, Holly, We got more company. All hey, right, Get in. I'm okay. right here, CB. There's some ammo and a Thompson back there somewhere. A Thompson. I'm going to take The that thing back there is you. Where the hell did they find that truck? caught oh. you <laughs> Two squad cars on us. These guys keep on coming. Got him, keep throwing Tommy. Uh -huh. There's more. Good night, asshole. Good night, asshole. ใมแผนที่าคาซีนโ้วปัหาเราเฝ้าหนึ่งโอ้โหทอมปัญหาเราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะนั่นคือเลือดขนะองรถมันทุกเรากแล้วมีเลือด้วยเหรอนะเพิ่งเห็นเฮ้ยไปก็ทำไมเรามีเลือดแต่ทำไมเราเลือดเราไม่ล่นเลยเ,ยเลือดรถมันทุบันตูดติด นี่ก็เป็นระดับปั่นกลางเพือ่อรถโอ้เครกล,ละรถล,ละโอเคมันให้ยิงป้อมอุ๊ยตาย่าป้อมปืน เอานอาชนเอ้เอานอาะเะเออาชนะเอาช เราทำได้ใช่เราทำได้ต้องไปหาหมอสิหมอหมอไหนอ่ะมันบ้านคนเลย แต่หมดสติไปแล้วบ้านหมออ๋อบ้านหมออาจจะเป็นหมออยาไแก่พอลลี่พขลลรอี่ขนาดน,นี้ไม่ทำไร

ขอรถต่อเอเราต้องไปที่ไหนอเออเอ๊ะไม่น่ามีอะไรอ่ะสกิปเลยลเลน นันหลงนั่หลง,หลงหนายมาสายอาหารเย็นหมดแล้ว หน้าตาตื่นตระหนกทำงาน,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 นมันทำงานแบบนี้อากคนขับแท็กซี่เ,เลือด ผมน่ะโอโหขอแต่งงานก็นอย่างนี้เลยแหละโอเคโอเคจบโอเคครับ <Okay. S 1> okay. okay. ผมแล้วเจอกันภาต่อไปขอแต่งงานก็นอย่างนี้เลยแล้วก็ก็ดี <c oughs> เจอกันภาต่อไปครับ